ตุ๊กตาเองก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนกันนะ
Wow.
นี่คือเหตุผลที่ลาลิลูสร้างโรงพยาบาลขึ้นมา ตุ๊กตาแตะของต่างๆมากมายทุกวัน มือของพวกเขาเต็มไปด้วยเชื้อโรค เอาเลโก้และลูกปัดต่างๆมา ตัดพลาสติกส่วนเกินออก เอาส่วนบนมาทำเป็นฝาขวด ติดชิ้นส่วนพลาสติกเป็นที่กด ติดป้ายที่เขียนว่าเจลล้างมือ บนโต๊ะต้อนรับจะต้องมีเจลล้างมือวางไว้เสมอ ผู้ป่วยทุกคนจะได้ใช้มัน ทีนี้มือฉันก็สะอาดขึ้นเยอะเลย คุณฟังเพลงด้วยหูฟังพังๆไม่ได้ แต่คุณเอามันมาทำเป็นกล้องจุลทรรศน์ได้นะ เอาสายที่เกินมาออก เอาชิ้นส่วนหลอดดูดมา ติดหูฟังเข้ากับตะขอผ้ากันเปื้อน ติดชิ้นส่วนหลอดดูดด้านบน ใกล้จะเสร็จแล้ว ใช้สติกเกอร์กระจกทำเป็นแผ่นสไลด์กล้องจุลทรรศน์ ติดพลอยปลอมเข้าด้านข้าง ทาส่วนบนด้วยสีเงิน คุณสามารถเห็นแม้แต่สิ่งที่เล็กที่สุดได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ทรงพลังกล้องนี้ คุณหมอซูกำลังตรวจตัวอย่างเลือดอยู่ในห้องแลบเมื่อผู้ป่วยเดินเข้ามา ฉันมาตรวจเลือดค่ะ โอเค นั่งลงสิ เป็นตัวอย่างเลือดที่น่าสนใจจัง
Wow.
เม็ดเลือดขาวของเธอเป็นรูปหัวใจล่ะ มาทำที่วางหลอดทดลองกัน ตัดดัดสายดอกไม้ด้วยคีมทรงกลม ทำเป็นสองวงก็เสร็จแล้ว เอาไส้เติมปากกามาและตัดส่วนที่ไม่มีหมึกทิ้ง ระบายสีฟ้าและหยดกาวร้อนสองสามหยด ปิดตรงขอบด้วยกาวร้อนจะได้ไม่หก มีหลอดทดลองเยอะแยะเลย สงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน คุณหมอกำลังส่องตัวอย่างด้วยกล้องจุลทรรศน์ มาเปรียบเทียบด้านในหลอดทดลองพวกนี้กัน ตัวอย่างพวกนี้น่าสนใจจัง ฉันต้องจดลงแล้ว ข่าวลือบอกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้อาจจะได้เครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ มา เอาขวดวัดปริมาตรใสมาและติดแผ่นกระจกเข้าไป ตัดกระดาษแข็งออก ตัดยางฟองนุ่มๆเป็นแถบและตัดแถบเดียวและตัดแถบแบบเดียวกันออกจากแผ่นกระจก ติดแถบเข้ากับส่วนด้านบน ใช้ชิ้นส่วนหลอดดูดปิดทับรอยต่อ เอากระดาษแข็งสีขาวปิดทับส่วนล่าง เอาไฟออกจากกำไล LED และติดมันเข้ากับขวดใส เอาสติกเกอร์เพชรพลอยมาทำเป็นลูกบิด
Wow.
ใช้แผ่นกระดาษแข็งหนามาหนุนส่วนล่างและทำเป็นเตียงพับได้ เราอยากให้ผู้ป่วยของเราสะดวกสบาย นี่คือผู้ป่วยรายแรกของเรา คุณหมอขั้นตอนนี้จะปลอดภัยไหม ไม่ต้องห่วง เครื่องมือของพวกเราล้ำสมัยทั้งหมดเลย นี่คือรูปของลูกน้อยและคุณแม่ เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นลูกชัดขนาดนี้
Wow.
กล่องนี้เต็มไปด้วยลูกปัด มาติดลูกปัดแก้วและลูกปัดสีฟ้าด้วยกันเถอะ ทีนี้ในชุดปฐมพยาบาลก็มีน้ำแข็งอยู่ตลอดแล้ว เคที่น้อยล้มลงจากเครื่องสกูตเตอร์ อู้ เหมือนมีรอยฟกช้ำเลย ฉันต้องการน้ำแข็ง นี่รับไปสิ มันจะช่วยให้เจ็บน้อยลง แถมรอยฟกช้ำก็หายเร็วขึ้น
Oh. <laughs>
ครั้งหน้าระวังตัวด้วยล่ะ มาทำชุดคนไข้สำหรับ Barbie ที่กำลังท้องของเรากัน จากนั้นร่างชุดคนไข้ ตัดด้านหลังและด้านหน้าออกมา ติดกาวตรงขอบ ตัดตรงกลางชุด
Wow.
ติดริบบิ้น ชุดคนไข้ไม่ควรรัดแน่นจนเกินไป สบายจังเลย แถมยังปรับให้เข้ากับไซส์ได้ด้วย ฉันชอบลายจุด มาทำหมวกคนไข้ให้ตุ๊กตาคนท้องของเรากัน ร่างขวดกลมและตัดวงกลมออกจากผ้าบาง เย็บมันแบบนี้และทำให้แน่น ปรับมันให้เข้ากับขนาดหัวของ Barbie เสร็จแล้ว ผมไม่รกหน้าแล้ว โลล่าสวมนี่สิ เธอใกล้จะคลอดแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมและสวมหมวกคนไข้นี้เอาไว้นะ มาทำที่กั้นให้ผู้ป่วยของเราได้มีความเป็นส่วนตัวเสียหน่อย ดัดลวดมาทำเป็นโครงสี่เหลี่ยม ทำให้มุมกลมจะได้ปลอดภัย มัดสายดอกไม้สองอันแบบนี้ ตัดหนังยางออกจากหน้ากากผ่าตัด พับตรงมุมและยึดที่กั้นเอาไว้ด้วยกัน ตัดหลอดดูดครึ่งหนึ่งและพันมันรอบโครงลวด ใช้วงกลมกระดาษแข็งหนุนที่กั้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณบาบาร่า คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดหลวมๆนะคะ เอานี่ไปสิ เอาไปเปลี่ยนหลังที่กั้นนะ ขอบใจนะ รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลย เรายังขาดเอ็กซเรย์ไป ตัดสี่เหลี่ยมออกมาจากกระดาษขาว ทำโครงจากกระดาษแข็ง ติดรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์ลงบนกระดาษมันวาว มาจัดมันกัน หน้าจอนี้จะช่วยให้เราได้เห็นเด็กทารก ใช่แล้ว ไหนดูซิ เด็กทารกน้อยแข็งแรงดี ยินดีด้วยนะ
Oh. <laughs>
คุณหมอ ลูกฉันเตะแรงจังเลย คุณบาบาร่า ได้เวลาแล้วล่ะ โปรดนอนลงก่อนนะคะ เตรียมตัวพบกับลูกของคุณได้เลย คุณหมอมือดีที่สุดของโรงพยาบาลช่วยทำคลอดลูกน้อยให้ออกมาเห็นโลกภายนอกแล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้สวย และไม่นานเราก็ได้ยินเสียงร้องของเด็ก เคนเอาดอกไม้มาโรงพยาบาลเพื่อแสดงความยินดีกับ Barbie เขาอยากเห็นเด็กมากๆด้วย เจ้าตัวเล็กน่ารักจังเลย ฉันดีใจมากเลยที่พวกเรามีกันสามคนแล้ว ตัดพลาสติกใสแบบนี้ เสร็จแล้ว ดัดลวดเพื่อทำเป็นขาที่แข็งแรง คุณมีล้อรถของเล่นวางไปทั่วไหม เราเอามันมาใช้งานกัน มันช่วยให้เราเคลื่อนย้ายเด็กไปไหนต่อไหนได้ เติมเปลเด็กไป ใส่ผ้าห่มลงไป ลูกของเราปลอดภัยแล้ว เขากำลังหลับอยู่ โรงพยาบาลนี้ต้องการเครื่อง อี เค จี เอากล่องพลาสติกเล็กมา ถอดฝาออก และติดมันเข้ากับกล่องแบบนี้ ระบายทับด้วยสีอะคริลิกสีฟ้าพาสเทล ติดรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์ลงไป ใช้แบบอัลบั้มรูปติดเป็นแผงควบคุม ใช้ลูกปัดเล็กๆเป็นลูกบิด เอาเชือกเล็กๆทำเป็นสาย ติดกาวร้อนและติดเชือกเข้ากับแล็ปท็อป ใช้เลื่อมทำเป็นถ้วยดูด เย้ อุปกรณ์ใหม่ของเราพร้อมใช้งานแล้ว ฉันคือคุณหมอฮันน่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ลูกสาวของฉันต้องใช้ อี เค จี ในการตรวจสุขภาพค่ะ โอเค นอนลงเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะแปะแผ่นดูดให้ มันจะจั๊กจี้นิดหน่อยนะ ไหนดูซิ ผล อี เค จี ดูโอเค ชีพจรคุณเต้นปกติดี คุณสุขภาพดีมากค่ะ เราจะต้องบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่ไหนสักที่ เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะจำทุกอย่างได้นะ ตัดแผ่นกระดาษแข็ง ระบายเป็นสีม่วงด้วยปากกา marker เอาแผ่นกระดาษมาวางกอง และหนีบเข้าด้วยกันด้วยคลิปหนีบ ฉันต้องเขียนใบสั่งยาวิตามินให้คุณ ครั้งหน้าที่คุณทำงานน่ะ ได้โปรดเขียนดีๆด้วย ล่าสุดคนป่วยโดนสั่งปลาไหลไฟฟ้า แทนที่จะได้ยารักษากระเพาะแน่ วันนี้โรงพยาบาลของเราช่วยผู้ป่วยเยอะแยะเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู กด noti เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา